ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีวันที่ สิบสี่ กันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมมาพบกับร้านรามสูร Channel นะครับผมร้านอยู่ติดโรงเรียนบ้านนายมอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับทางร้านของเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับเฉพาะท่านที่สะดวกโอนนะครับหรือว่าจะเข้ามารับเองที่ร้านเท่านั้นนะครับผมท่านไหนต้องการซื้อเครื่องเสียงนะครับผมรบกวนเน้อพี่น้องครับผมโทรเข้ามานะครับหรือว่าทักไลน์นะครับผมไลน์ก็จะเป็นเบอร์นี้เลยนะครับศูนย์ แปด เก้า สี่ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า ห้า นะครับผมบางทีท่านไปคอมเมนต์นะครับผมอาจจะไม่ได้ไปตอบนะครับพี่น้องสนใจสินค้าจริงๆนะครับผมรบกวนนะครับผมโทรมานะครับหรือว่าทักไลน์นะครับผม ครับผมอันนี้ต้องฝากไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ท่านไหนนะครับผมที่ต้องการนะครับจะขายเครื่องเสียงนะครับผม ขอเป็นยกชุดนะครับยกชุดนะครับยินดีรับเองถึงที่นะครับผมทั่วไทยนะครับผมเสนอราคานะครับหรือว่าแจ้งรายละเอียดมาได้นะครับผมทางไลน์นะครับก็ไลน์ก็เป็นเบอร์ตามที่แจ้งไปข้างต้นนะครับผมหรือว่าท่านไหนต้องการจะขายเป็นชิ้นนะครับผมรบกวนยกมาขายที่ร้านเด้อพี่น้องครับผมอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับผมเพราะว่า ถ้าเป็นชิ้นนะครับผมถ้าเป็นระยะไกลนะครับผมส่งกลับไปกลับมาอันนี้ไม่สะดวกนะครับอันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับผมพาพี่น้องนะครับมาชมสินค้านะครับว่าวันนี้นะครับมีสินค้าตัวไหนนะครับมานำเสนอพี่น้องบ้างนะครับ เดี๋ยวนะครับเรามาเริ่มจากตัวนี้กันก่อนเลยนะครับ สายนะครับผมตัวนี้สายเป็นสาย วี ซี ที นะครับผมขนาด สี่คูณ สองจุดห้า นะครับเป็นสายสี่คอนะครับสี่คูณ สองจุดห้า นะครับตัวนี้ความยาวนะครับความยาวอยู่ที่ อ่ะเดี๋ยวขออภัยนะครับ มาร์กไว้อยู่ ยี่สิบห้า เมตรนะครับตัวนี้ความยาวยี่สิบห้า เมตรนะครับสี่คูณ สองจุดห้า ความยาวยี่สิบห้า เมตรนะครับ ม้วนนี้นะครับม้วนนี้ หกร้อยห้าสิบ บาทนะครับพร้อมส่งนะครับหกร้อยห้าสิบ บาทพร้อมจะส่งนะครับผมสี่คูณ สองจุดห้า นะครับยี่สิบห้า เมตรหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับแล้วก็ สาย วี ซี ที นะครับผมขนาดสี่คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับสี่คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับตัวนี้ ความยาวอยู่ที่สามสิบห้า เมตรนะครับสี่คูณ หนึ่งจุดห้า ความยาวสามสิบห้า เมตรนะครับตัวนี้ ม้วนละหกร้อยบาทนะครับพร้อมส่งนะครับสี่คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับม้วนละหกร้อยบาทพร้อมจะส่งนะครับแล้วก็ มาที่สาย วี ซี ที เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เป็นสี่คูณ หนึ่งจุดห้า นะครับผมม้วนนี้ยี่สิบสอง เมตรนะครับม้วนนี้ยี่สิบสอง เมตรนะครับไม่มีข้อต่อนะครับตัวนี้ก็ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับต่อม้วนนะครับสี่ร้อยห้าสิบ บาทพร้อมส่งนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับความยาวอยู่ที่ยี่สิบเก้า เมตรนะครับความยาวอยู่ที่ยี่สิบเก้า เมตรนะครับ ก็คือจะมีต่อแค่ห้า เมตรนะครับแล้วก็ยาวสุดสายเลยก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบสี่ เมตรนะครับยี่สิบสี่ เมตรอันนี้ก็ขายไปราคาเดียวกันพี่น้อง ท่านไหนรับตัวนี้ก็ม้วนละสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับก็คือราคาที่แจ้งไปคือราคาพร้อมส่งด้วยพี่น้องครับผมราคาพร้อมส่งนะครับผมก็ท่านไหนมารับเองนะครับผมก็มีราคาพิเศษให้นะครับสำหรับสายเด้อเพราะว่าค่าส่งค่อนข้างจะสูงนะครับผมอ่ะก็คือถ้ามารับเองนะครับราคาไม่สูงเลยพี่น้องครับแล้วก็ สายสัญญาณนะครับสายสัญญาณสิบแปด สิบแปดเส้นนะครับสิบแปดเส้นเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผม เป็นสายแบบคละด้วยพี่น้องนี่ครับผมสิบแปดเส้นนะครับ เก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็ สายนะครับผม สองคูณหนึ่งจุดห้านะครับสองคูณหนึ่งจุดห้านะครับความยาว สิบแปด เมตรนะครับความยาว สิบแปด เมตรนะครับสอง สองม้วนนะครับ สิบแปด เมตรสองม้วนนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทอ่าห้าร้อยห้าสิบบาทพี่น้องขออภัย ห้าร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับสองม้วนนะครับ ม้วนละสิบแปดเมตรนะครับสองม้วน ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับผมมีทั้งหมดสองกองนะครับนี่ครับ ครับผมสิบแปดเมตรสองม้วนนะครับห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีสองกองเด้อพี่น้องแล้วก็ อ่าสายนะครับผมสายเมนบวกปลั๊กนะครับผมสายขนาด สองคูณสี่นะครับสายขนาดสองคูณสี่นะครับนี่ครับพร้อมปลั๊กแบบนี้เลยนะพี่น้อง ครับผมพร้อมเบเกอร์นะครับเอาไปใช้งานเลยนะครับอ่าชุดนี้นะครับผมสายสี่สิบเมตรนะครับสายสี่สิบเมตรก็จะเป็นสายอ่ายี่สิบเมตรต่อกับยี่สิบเมตรเด้อพี่น้องอ่าเป็นไซส์เดียวกันนะครับสี่ สองคูณสี่นะครับยี่สิบเมตรนะครับสองเส้นต่อกันนะครับก็รวมเป็น สี่สิบเมตรนะครับพร้อมปลั๊กพร้อมอะไรแบบนี้เลยนะครับอ่ะคู่นี้นะครับพี่น้องอ่ะจะโปรโมชั่นพิเศษนะครับ สองพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับท่านไหนสนใจเด้อนี่ครับผมพร้อมที่ม้วนอย่างดีเลยนะครับสายสี่สิบเมตรนะครับพร้อมปลั๊กนะครับมีวัดโวลต์วัดแอมป์นะครับ ครับพี่น้องให้พี่น้องดูนะครับ มีวัดโวลต์วัดแอมป์นะครับ ชุดนี้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับแล้วก็มาดูที่ สายไม้นะครับสายไม้ สายไม้นะครับสิบห้าเมตรนะครับสิบห้าเมตรสาม สาม สามม้วนนะครับสิบห้าเมตรสามม้วนหกร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมส่งนะครับแล้วก็สายไม้นะครับผมตัวนี้เป็นสายอย่างดีนะครับเป็นสายอย่างดีเลยนะครับตัวนี้ก็ ขนาดสิบเมตรนะครับสิบเมตรสามเส้นแล้วก็หกเมตรอีกหนึ่งเส้นนะครับก็หกร้อยห้าสิบบาทนะครับตรงนี้นะครับหกร้อยห้าสิบบาทนะครับส่งฟรีทั่วไทยนะครับ แล้วก็สายลำโพงนะครับสายลำโพงแท้นะครับตัวนี้เป็นสายลำโพงแท้นะครับยี่ห้อ ซี เอ็ม นะครับยี่ห้อ ซี เอ็ม นะครับ นะครับเป็นสายแท้เลยนะครับพี่น้องน้ำหนักเบานะครับอันนี้นะครับผมท่านไหนนะครับสนใจเด้อตัวนี้เฉพาะท่านที่ครับผมอ่า ที่ชอบสายนะครับชอบสายแท้นะครับชอบสายแท้นะครับใช้ใช้งานอยู่นะครับตัวนี้ก็ความยาวนะครับผมสี่คูณสองจุดห้านะครับสี่คูณสองจุดห้านะครับหรือว่าถ้าเทียบเบอร์นะครับก็จะเป็นสิบสี่นะครับ เอ ดับเบิลยู จี นะครับตัวนี้ครับผม สี่คูณสองจุดห้านะครับหรือเป็น อ่าสิบสี่ เอ ดับเบิลยู จี นะครับผมตัวนี้เป็นสายลำโพงแท้นะครับของยี่ห้อ ซี เอ็ม นะครับผมตัวนี้ของใหม่ ต่อเมตรนะครับอยู่ที่ น่าจะร้อยร้อยร้อยสามสิบถึงร้อยสี่สิบบาทต่อเมตรนะครับตัวนี้ความยาวยี่สิบสองเมตรนะครับยี่สิบสองเมตรพร้อมสเปคคอนนะครับเป็นของลีดนะครับเป็นของลีดอย่างดีเลยนะครับตัวนี้ ยี่สิบสองเมตรนะครับผมม้วนละนะครับยี่สิบสองเมตรม้วนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับยี่สิบสองเมตรนะครับม้วนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมตัวนี้ครับผมท่านไหนรับนะครับนี่ครับผมคุ้มแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าไปซื้อใหม่พี่น้องประหยัดได้ เป็นพันนะครับประหยัดได้เป็นพันเลยนะครับตัวนี้นะครับสายแท้นะครับเสียงดีแน่นอนพี่น้องนะครับครับผมสายยี่ห้อ ซี เอ็ม นะครับพี่ครับผมท่านไหนเคยใช้นะครับผมจะรู้สรรพคุณดีนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ยี่สิบสองเมตรนะครับมีสองม้วนนะครับม้วนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับผมได้สายแท้ๆนะครับไปใช้งานนะครับสภาพสวยนะครับตัวนี้ครับผมถ้าซื้อใหม่นะครับตัวนี้ก็ ตกเกือบ สามพัน บาทนะครับ สองพัน ไปปลายๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับท่านไหนได้ไปคุ้มแน่นอนนะพี่น้องแล้วก็มาดูที่อุปกรณ์อื่นกันบ้างนะครับผมอ่ะแล้วก็ ตัวนี้นะครับผมจะเป็น เครื่องรับสัญญาณบลูทูธนะครับเครื่องรับสัญญาณบลูทูธนะครับตัวนี้ครับมีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับผมตัวนี้มีปรับโวลต์นะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมีเอานะครับเอาก็จะเป็นอ่าเอาแบบ jack phone นะครับแล้วก็อ่าเป็นอ่าแจ็คแบบนี้นะครับผมพี่น้องอันนี้ผมเรียกไม่ถูกนะครับนี่ครับ นี่ครับผมมีเสานะครับตัวนี้รับสัญญาณได้ไกลพี่น้องครับผมตัวนี้ สามารถรับสัญญาณได้ไกลนะครับผมตัวนี้ผมทดสอบแล้วนะครับ ก็ประมาณสองร้อยเมตรนี่ไม่หลุดเลยนะครับผมไม่ว่าเราจะ เดินไปแบบ บังมิดเลยนะครับผมก็คือปิดประตูห้องไว้นะครับสองร้อยเมตรก็ยังรับสัญญาณได้ชัดเจนนะครับตัวนี้นะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ลองไกลกว่านี้นะครับผมน่าจะได้ไกลกว่านี้อยู่นะครับครับผมมีเสาสัญญาณพร้อมนะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับผมสภาพสวยนะครับตัวนี้ เป็นของมือหนึ่งเลยพี่น้องเป็นของมือหนึ่งเลยนะครับผมอันนี้ได้มาแค่สองตัวนะครับได้มาแค่สองตัวนะครับอ่ะเจ้าของซื้อมาแล้วนะครับผมซื้อมาแล้วอ่ะไม่ได้ใช้งานนะครับผมผมเก็บไว้ใช้หนึ่งตัวนะครับเพราะว่าตัวนี้รับสัญญาณได้ไกลมากนะครับได้เข้ามาสามตัวนะครับตัวนี้ครับผมเอาไป ไว้นะครับผมสลับเครื่องเสียงกลางแจ้งพี่น้องครับผมก็คือไม่ต้องครับผมเวลาเปิดบลูทูธนะครับไม่ต้องเอาโทรศัพท์วางไว้ใกล้ๆนะครับตัวนี้ ระยะสองร้อยเมตรไม่หลุดแน่นอนนะครับผมผมลองแล้วนะครับตัวนี้ครับผมจะปิดประตูไว้นะครับออกไปอยู่ข้างนอกนะครับผมจะบังมิดแค่ไหนก็ยังรับสัญญาณได้นะพี่น้องใช้ได้จริงนะครับตัวนี้ครับผมพี่น้องท่านไหนอยู่ใกล้ๆนะครับอยากมาทดสอบนะครับมาลองได้ที่ร้านเลยนะครับตัวนี้ครับผมมีแค่สามตัวนะครับผมเก็บไว้ใช้หนึ่งตัวนะครับตัวละนะครับตัวละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมส่งนะครับตัวละสี่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับมีแค่สองตัวเด้อพี่น้องครับผมลองไปใช้ดูนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมตัวนี้เป็น อ่าระบบ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ห้าจุดหนึ่ง นะครับให้เสียงที่ละเอียดนะครับพี่น้องท่านใดสนใจเด้อนี่ครับผมแล้วก็มาที่มิกเซอร์นะครับผมมิกเซอร์ แอล เอ็กซ์ เจ นะครับมิกเซอร์ แอล เอ็กซ์ เจ นะครับ เอ็ม จี ศูนย์ สี่ บี ที นะครับตัวนี้ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแต่ตัวนี้ ถ้าเป็นบลูทูธที่มากับ mix นะครับส่วนมากจะได้ไม่ไกลนะครับก็ อยู่ในพิกัดไม่เกินห้าสิบเมตรนะครับ ตัวนี้นะครับผมมีเอฟเฟกต์นะครับมีเอฟเฟกต์เด้อพี่น้องครับผมมีช่องไมค์สองช่องนะครับผมแล้วก็ช่องเสียบเสียบเพลง แอล อาร์ นะครับผมสองช่องนะครับบลูทูธได้ ยู เอส บี ได้นะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับราคานะครับตัวนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมส่งนะครับผมนี่ครับ มิกเซอร์นะครับผม แอล เอ็กซ์ เจ นะครับ เอ็ม จี ศูนย์ สี่ บี ที นะครับเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับตัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับพร้อมส่งนะครับตัวละ หนึ่งพัน บาทพร้อมจะส่งนะครับแล้วก็มิกเซอร์นะครับมิกเซอร์ Yamaha นะครับมิกเซอร์ Yamaha ตัวนี้ เป็น Yamaha เอ็ม จี หนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ ยู นะครับ เอ็ม จี หนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ ยู นะครับตัวนี้ เป็นของแท้เลยพี่น้องนี่ครับ ครับผมเป็นของแท้นะครับอ่าของแท้ดูยังไงเดี๋ยวผมให้พี่น้องดูนะครับ นี่ครับผมครับผมดูที่ serial number นะครับ นะครับ serial number นะครับก็จะตรงทั้งนะครับตัวอักษรนะครับตัวนี้นะครับ ครับผมนี่ครับแล้วก็ ถ้าเป็นของก๊อปนะครับของก๊อปจะขึ้นต้นด้วย ซี เอช นะครับ ซี เอช คือมาจากจีนนะครับพี่น้องระวังกันด้วยเด้อเพราะว่าเข้าไปดูในกลุ่มนะครับใน Facebook เห็นครับผมบอกว่าตัวนี้ อ่าขึ้นต้นด้วย ซี เอช บอกว่าเป็นของแท้นะครับพี่น้องต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าเสียงต่างกันเยอะนะครับระหว่างของแท้กับของก๊อปนะครับ ครับผมเสียงต่างกันเยอะเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์นะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงนะครับอ่ะพี่น้องฝากดูให้ดีๆนะครับผมตัวนี้แท้แน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ Yamaha เอ็ม จี หนึ่งศูนย์ เอ็กซ์ ยู นะครับของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ครับตัวกล้องนะครับราคานะครับราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่ง ทั่วไทยนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับของใหม่หมื่นต้นๆนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ Behringer นะครับ Behringer คิว เอ็กซ์ นะครับหนึ่งสองศูนย์สี่ ยู เอส บี นะครับ คิว เอ็กซ์ หนึ่งสองศูนย์สี่ ยู เอส บี นะครับตัวนี้ก็สภาพสวยนะครับสวยกิ๊กเลยนะครับ สภาพใหม่เอี่ยมนะครับตัวนี้ซื้อปีหกหกนะครับซื้อปีหกหกนะครับตัวนี้เจ้าของซื้อมานะครับจากห้างมือหนึ่งนะครับตัวนี้ราคานะครับอยู่ที่นะครับราคาอยู่อยู่ที่หนึ่งหมื่นนะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันนะครับตัวนี้ครับผมท่านไหนได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมราคามือสองอยู่ที่ หกพันห้าร้อย นะครับพี่น้องสภาพมือหนึ่งนะครับสติกเกอร์ยังไม่ขาดใบรับประกันมีนะครับตัวนี้ ครับผมสภาพใหม่เอี่ยมใช้งานน้อยนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับพี่น้องท่านไหนที่จะซื้อของใหม่นะครับตัวนี้สามารถประหยัดเงินได้ สี่ถึงห้าพัน บาทเลยนะครับพี่น้องท่านใดสนใจเด้อตัวนี้นะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับผมครับไม่ว่าท่านจะชอบ Behringer นะครับหรือว่า Yamaha นะครับผมสองตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะว่าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาเดียวกัน หกพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจัดส่งทั่วไทยเลยนะครับแต่ก็มาดูที่ไมค์นะครับผมไมค์ อ่ะพี่น้อง ครับผมท่านที่ ชอบไมค์นะครับเสียงดีๆนะครับผมอ่ะตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมเป็นไมค์ยี่ห้อ แคโรนะครับไมค์คาโรนะครับตัวนี้ นี่ครับผมไมค์สวยเลยนะครับผม ตัวนี้เป็น เป็นงานนอกเลยพี่น้องนี่ครับผมตัวนี้ของใหม่นะครับของใหม่ ของใหม่ตัวนี้อยู่ที่นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปตามให้ดูนะพี่น้อง อ่าก็คือบางร้านก็ขายอยู่ สี่พัน บาทนะครับบางร้านก็ขายอยู่ที่ สามพันแปดร้อย สามพันเจ็ดร้อย นะครับตัวนี้เป็นมือสองนะครับแต่ว่า สภาพมือหนึ่งนะครับผมน่าจะยังไม่เคยใช้งานด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าพวกสายพวกอะไรก็ยังอยู่ครบนะครับตัวนี้สภาพใหม่เอี่ยมนะครับน้ำหนักดีนะครับตัวนี้ ครับผมเสียงดีมากพี่น้อง ครับผมเป็นไมค์ยี่ห้อแคโรนะครับ พี เอส วัน นะครับ พี เอส วัน นะครับสีสวยนะครับ นี่ครับไมค์สวยมากครับตัวนี้นะครับท่านไหนอยากได้ไมค์นะครับเสียงดีๆนะครับไว้ร้องเพลงนะครับไว้ประชาสัมพันธ์นะครับตัวนี้บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับมีสองตัวเด้อพี่น้องมีสองตัวนะครับผมสภาพมือหนึ่งเหมือนกันทั้งหมดนะครับ ตัวนี้นะครับของใหม่นะครับเกือบ สี่พัน บาทนะครับบางร้านก็ขาย สี่พัน นะครับมือสองนะครับแต่เป็นมือหนึ่งนะครับพี่น้องนี่ครับผมน่าจะยังไม่เคยใช้งานด้วยด้วยซ้ำนะครับผม วันนี้นะครับค่อนข้างเป็นหวัดด้วยพี่น้องเสียงอาจจะเพี้ยนหน่อยนะครับผมหรือว่าอาจจะมีผู้สะดุดหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับเพราะว่า น่าจะ น่าจะไม่สบายครับดูๆแล้วนะครับเพราะว่าเสียงเริ่มเปลี่ยนพี่น้องครับผมเป็นหวัดสองสามวันแล้วพี่น้องครับนี่ครับ ไมค์เป็นไมค์นอกอย่างดีนะครับพี่น้องตัวนี้ครับผมท่านไหนเคยใช้ท่านไหนหาอยู่นะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมสภาพสวยสภาพมือหนึ่งนะครับน่าจะยังไม่เคยใช้งานนะครับตัวนี้ ของใหม่เกือบ สี่พัน นะครับมือสอง หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทพร้อมส่งนะครับผมมีแค่สองตัวนะครับผมหมดแล้วหมดเลยนะครับราคานี้หาที่ไหนไม่ได้พี่น้องครับผมประหยัดตังค์ได้พันกว่าบาทนะครับแล้วก็มาที่ <coughs> ไมค์นะครับผมตัวนี้เป็นไมค์ยี่ห้อ เดี๋ยวผมขออนุญาตดูนิดนึงนะครับตัวนี้ก็เป็นงานดีพี่น้องนะครับเป็นงานดีนะครับตัวนี้เป็น ไมค์ยี่ห้อ Beyerdynamic นะครับ Beyerdynamic นะครับน้ำหนักดีนะครับตัวนี้ ตัวนี้ของใหม่ก็ประมาณ สองพัน นะพี่น้องของใหม่ก็ประมาณ สองพัน ปลายๆ สองพัน ต้นๆนะครับ นี่ครับ ที จี นะครับผม บี สามศูนย์ ดี เอส นะครับตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะพี่น้อง หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับครับผมท่านไหนหาไมค์นะครับ เสียงดีๆไมค์คุณภาพนะครับพี่น้องครับผมนี่ครับสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นะครับผมให้ดูที่ข้างกล่องนะครับ ครับผมได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนพี่น้องนะครับเสียงดีมากนะครับตัวนี้ นะครับผม นี่ครับน้ำหนักดีด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ไม่แพ้นะครับไม่แพ้ไมค์ชัวร์แน่นอนนะครับพี่น้องนี่ครับ ท่านใดสนใจเด้อหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับพร้อมส่งนะครับไมค์ อ่ะยี่ห้ออะไรเมื่อกี้ผมลืมเลย <laughs> นี่ครับผม อ่า Beyerdynamic นะครับ Beyerdynamic นะครับผมราคามือสองถูกกว่ามือหนึ่งเกือบเท่าตัวแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับผมท่านใดสนใจเด้อนี่ครับหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับสำหรับไมค์ แล้วก็ไมค์ เอ็น พี อี พี่น้องไมค์ เอ็น พี อี นะครับมีสี่ตัวนะครับผมแล้วก็ เอ็ม บี เอ หนึ่งตัวนะครับตัวนี้อ่ะราคานะครับผมห้าตัวหกร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ครับถ้าท่านไหนชอบถูกๆนะครับตัวนี้นะครับผมท่านท่านไหนชอบคุณภาพนี่ครับ ฝั่งนี้เลยพี่น้องไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับได้ไมค์ แท้ไปใช้งานนะครับผม ครับสวยนะครับเสียงดีแน่นอนนะครับผมส่วนท่านไหนชอบราคาถูกๆนะครับตัวนี้นะครับผมห้าตัวนะครับใช้ได้ปกติทุกตัวนะครับผมห้าตัวหกร้อยห้าสิบบาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับแล้วก็มาดูที่ Power Amp กันบ้างครับพี่น้องครับผม Power Amp นะครับผม ซี แอล อี นะครับ ซี แอล อี พี เอ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ ซี แอล อี พี เอ หนึ่งพันหกร้อย นะครับตัวนี้ตีวัตต์ พี เอ็ม พี โอ อยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย วัตต์ พี เอ็ม พี โอ นะครับผมวัตต์เต็มๆก็น่าจะอยู่ไม่เกินห้าร้อยวัตต์นะครับ Power Amp ตัวนี้นะครับพี่น้องก็สิบสองนิ้วสิบห้านิ้วได้ค่าละสองดอกนะครับ นี่ครับท่านใดสนใจเด้อตัวนี้ สองพัน สองร้อย บาทนะครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับพี่น้อง ครับผมบางที บางท่านนะครับผมทักมานะครับอยากเห็นรูปชัดๆนะครับบางทีผมลงคลิปเสร็จอ่ะผมก็ต้องรีบไปธุระนะครับหรือว่าไปหาสินค้านะครับเพื่อจะมานำเสนอพี่น้องนะครับบางท่านทักมาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ไม่สามารถส่งรูปให้ดูได้ทันทีนะครับอันนี้ต้องขออภัยด้วยพี่น้องก็รบกวนพยายามดูในคลิปนะครับผมก็จะพยายามนะครับผมสอดส่องนะครับกล้องนะครับพยายามให้พี่น้องได้เห็นทุกซอกทุกมุมนะครับเพื่อจะง่ายต่อการตัดสินใจนะครับผมไม่อ่า Power Amp ซี แอล อี นะครับผม พี เอ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ สองพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp คมสันนะครับคมสัน พี เอ สองร้อย นะครับคมสัน พี เอ สองร้อย นะครับตัวนี้ ก็สภาพสวยๆเดิมๆเลยพี่น้องตัวนี้ก็สิบสองนิ้วสิบห้านิ้วค่าละสองดอกนะครับตัวนี้ก็ สองพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลัง อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า ครับผมร้านค่อนข้างรกนะครับเพราะว่าสินค้าค่อนข้างเยอะนะครับช่วงนี้อ่ะพี่น้องพอพอจะมองเห็นกันไหมครับประมาณนี้นะครับผมอ่ะ สองพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับแล้วก็ Power Amp นะครับผม Power Amp นะครับผมของ อาจารย์สุทินนะครับผมสุทินซาวนะครับผมเป็นรุ่น สองพัน สองพันสี่ นะครับผมตัวนี้ สองพันสี่ พี แซด นะครับผมกำลังวัตต์อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับตัวนี้นะครับถ้าใดสนใจเด้อครับผมตัวนี้นะครับพี่น้องพิเศษยังไงนะครับเดี๋ยวให้พี่น้องได้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็น เป็นทรานซิสเตอร์นะครับทรานซิสเตอร์ไบโพล่านะครับของเซนเกนนะครับผมรุ่น เป็นเบอร์ A สอง สอง สาม สอง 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 สามนะครับสอง สอง สอง สามนะครับกับ C หก หนึ่ง สี่ ห้า เอ นะครับตัวนี้นะครับผมตัวนี้ราคาค่อนข้างสูงอยู่นะครับ อ่าตัวนี้ ทรานซิสเตอร์ไบโพล่าตัวนี้จะแพงกว่า ตัว อ่าเดี๋ยวนะตัวเดี๋ยวขออนุญาตดูนะจำไม่ได้พี่น้องอ่า สอง เอส เอ นะครับหนึ่งเก้าสี่สามแล้วก็ สอง เอส ซี นะครับห้าสองศูนย์ศูนย์นะครับตัวนี้จะราคาสูงกว่านะครับ ครับทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะราคาสูงกว่านะครับให้เสียงที่สะอาดกว่านะครับท่านใดสนใจเด้อตัวนี้ ของอาจารย์สุทินซาวนะครับ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับตัวนี้ ตำหนินะครับพี่น้องตำหนิมีแค่นะครับผมไฟละเม็ดล่างสองเม็ดนะครับทั้งสองฝั่งไม่ติดนะครับส่วนไฟวิ่งก็ขึ้นปกตินะครับทั้งสองฝั่งนะครับตัวนี้นะครับผมพี่น้องท่านไหนรับนะครับผมเอาแค่ หกพัน บาทพอนะครับ หกพัน บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับนี่ครับใส่แน่นๆครับผมสิบแปดนิ้วได้ข้างละสองดอกนะครับผม แล้วก็มาที่ Power Amp นะครับ Thunder Sound นะครับ Thunder Sound ที หนึ่งพันแปดร้อย นะครับตัวนี้ก็ สวยๆเดิมๆนะครับตัวนี้สิบสอง สิบห้าข้างละสองดอกนะครับสิบห้าโครงปั๊มได้ข้างละสองนะครับโครงหล่อได้ข้างละหนึ่งดอกนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมเดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังพี่น้อง อ่ะเดี๋ยว ครับ นี่ครับด้านหลังนะครับผมอ่าส่วนด้านหลังของอาจารย์สุทินนะครับพี่น้องอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะพี่น้องครับเพราะว่ามันเดินค่อนข้างลำบากนะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ ครับผมประมาณนี้เด้อพี่น้องครับผมพอมองเห็นกันไปเนาะครับผมแล้วก็ มาดูที่ดอกลำโพงนะครับผมดอกลำโพงสิบแปดนิ้วนะครับสิบแปดนิ้ว เอ็น พี อี นะครับผมเป็นรุ่น เจ บี หนึ่งพันแปดร้อย นะครับสิบแปดนิ้ว เอ็น พี อี เจ บี หนึ่งพันแปดร้อย นะครับไว้สี่นิ้วนะครับ สิบแปดนิ้วไว้สี่นิ้วนะครับผม เจ บี หนึ่งพันแปดร้อย นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับดอกละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับส่งฟรีทั่วไทยนะครับดอกละ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับส่งฟรีทั่วไทย เดิมๆทุกดอกนะครับพี่น้องมีทั้งหมดหกดอกนะครับแล้วก็ Power Amp นะครับ Power Amp เอ็น พี อี นะครับ เอ็น พี อี ซี หนึ่งพัน นะครับ เอ็น พี อี ซี หนึ่งพัน นะครับพี่น้องอยากให้พี่น้องดูไส้กันนะครับ นี่ครับผมอ่ะใส่สวยๆเลยพี่น้องตัวนี้ก็สิบสองนิ้วสิบห้านิ้วข้างละสองดอกนะครับสิบห้าอ่าสิบแปดข้างละดอกนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับ ครับผมตัวนี้ก็ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผม เอ็น พี อี ซี หนึ่งพัน นะครับผม สี่พันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับพี่น้องอ่ะใส่ในประมาณนี้เลยพี่น้องสวยๆนะครับแล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม แอล สามพันหกร้อย นะครับตัวนี้ เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับผมสิบแปดนิ้วคงเหลือค่าละสอง เอ็ม นะครับนี่ครับ ถ้าใครสนใจเด้อเดี๋ยวผมให้ดูนะครับด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับนี่ครับ นะครับผม สีสวยเลยนะครับ ตัวนี้ เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ แล้วก็ เสียงแหลมนะครับ เสียงแหลม บี เอ็ม สี่ห้าศูนย์ นะครับผมเป็นรุ่น สองพันสิบหก นะครับ ตัวนี้ นี่ครับสีสวยนะครับผมตัวนี้พร้อมปากนะครับ พร้อมปาก หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งนะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นพร้อมปากไลอาเล่นะครับมีสองอันนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ แล้วก็มาดูที่เครื่องปรุงกันบ้างนะครับ ผมปลั๊กไฟนะครับ ผมปลั๊กไฟโฮนิกนะครับปลั๊กไฟโฮนิกนะครับ ผมเป็นรุ่น เอ ซี เก้าเก้า นะครับ เอ ซี เก้าเก้า นะครับ ตัวนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับ เอ ซี เก้าเก้า หนึ่งพัน บาท พร้อมจะส่งนะครับ แล้วก็ปลั๊กไฟนะครับ ผมปลั๊กไฟ อ่าดีเลย์นะครับปลั๊กไฟดีเลย์นะครับ มีช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ เสียบไฟได้ ยู เอส บี ได้นะครับ ตัวนี้มีวัดโวลต์นะครับ ตัวนี้เป็นแบบดีเลย์นะพี่น้องครับผม อ่าเป็นรุ่นนะครับ วี เอส หนึ่งศูนย์แปด นะครับ ตัวนี้ก็ หนึ่งพัน บาทนะครับ พร้อมจะส่งอ่าเก้าร้อย บาทพี่น้องตัวนี้ขออภัยนะครับ ตัวนี้ เก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับปลั๊กไฟนะครับผม วี เอส หนึ่งศูนย์แปด นะครับ เก้าร้อย บาทพร้อมจะส่งนะครับ ส่วนตัวโฮนิกนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับ เนี่ยด้านหลังนะครับ ครับผมโฮนิกนะครับสายค่อนข้างยาวนะครับ ผมแต่ อาจจะเป็นสายเบอร์เล็กหน่อยนะครับพี่น้องถ้าเป็นของโฮนิกนะครับนี่ครับส่วนไอตัว วี เอส นะครับผม วี เอส หนึ่งศูนย์แปด นะครับจะเป็นสายเบอร์ใหญ่เลยนะครับ เป็นสายเบอร์ใหญ่นะครับ ความยาวก็ประมาณหนึ่งเมตรนะครับนี่ครับ ที่สวยนะครับ แล้วก็ cross สองทางนะครับ cross สองทาง ไมโครเทคนะครับ เอ วัน นะครับผมตัวละ เก้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ แล้วก็ Power Amp นะครับ เอ็น พี อี นะครับผม ที อาร์ สองห้าศูนย์ นะครับเป็น Power Amp หน้าลายเด้อพี่น้องนี่ครับผมใช้งานได้ปกติทุกช่องนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับด้านหลังประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ สองพันสองร้อย บาทนะครับ พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ Power Amp นะครับ Pro Eurotech นะครับผม บี เอ็ม สองพัน วี แซด เอส นะครับ สองพัน วี แซด เอส นะครับ ตัวนี้ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สภาพสีสวยนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวให้พี่น้องดูด้านหลังนะครับ นี่ครับผม Pro Eurotech นะครับ ตัวนี้สภาพเดิมๆนะพี่น้องยังไม่เคยแกะยังไม่เคยรื้อนะครับ ตัวนี้นะครับ สภาพสวยกิ๊กเลยนะครับ ตัวนี้ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ก็ สิบสอง นิ้ว สิบห้า นิ้วข้างละสองดอกนะครับ สิบแปด นิ้วได้ข้างละหนึ่งดอกเด้อสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Power Amp นะครับผม Modify นะครับ เอ็ม ซี สองพันสี่ วี แซด นะครับ เอ็ม เค Mark ทู นะครับ ตัวนี้ นะครับสวยๆนะครับ ตัวนี้แท่นละนะครับ แท่นละ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ ราคานี้ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ แล้วก็ Modify เอ็ม ซี สามพันหก วี แซด นะครับ ตัวนี้ เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับ ถ้าใครสนใจเด้อ ตัวนี้ก็ สิบแปด นิ้วโครงปั๊มได้ข้างละสองนะครับ ตัวนี้โครงหล่อได้ข้างละสองถึงสามดอกนะครับ Modify เอ็ม ซี สามพันหก นะครับ เป็น สามพันหกร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับอ่ะให้พี่น้องดูด้านหลังนะครับ นะครับ ตัวนี้ สองพันสี่ นะครับผม ส่วนตัวนี้ สามพันหก นะครับผม แล้วก็มาดูที่ตัวอื่นกันบ้างนะครับ เป็น pre แยก sub นะครับผม pre แยก sub ของ เอ็น พี อี นะครับ pre แยก sub เอ็น พี อี นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น สาม ดี Surround นะครับ สาม ดี Surround นะครับ ซี เค ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เอ็ม พี สาม นะครับ ตัวนี้ สามารถเชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะครับ เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะครับ นี่ครับ สภาพสวยนะครับ นี่ครับใหม่กิ๊กเลยนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังนะครับ อยากให้พี่น้องดูด้านหลัง ทุกตัวก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Equalizer นะครับนะครับ Equalizer นะครับ นะครับก็จะเป็นแบบรุ่นใหม่นะครับอ่ะส่วนตัวนี้ก็จะอ่ะเป็นแบบรุ่นเก่าหน่อยนะครับ อ่ะ ซี แอล อี นะครับเป็นรุ่นเก่าหน่อยนะครับอ่ะส่วนตัวตัวที่สองนะพี่น้องอ่ะจำไว้ดีๆเด้อพี่น้องเพราะว่า เดี๋ยวเดินกลับไปกลับมามัน <laughs> ตาลายนะครับ นี่ครับผม ครับผมตัวนี้ก็สามารถแยก sub ได้นะครับ สามารถปรับเบสได้นะครับ ตัวนี้ เป็น pre แยก sub นะครับ เอ็น พี อี นะครับ เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้นะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งทั่วไทยนะครับ เอ็น พี อี นะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งทั่วไทย แล้วก็ Equalizer นะครับ Equalizer นะครับอ่าตัวนี้เป็นกราฟิก Equalizer นะครับ ตัวนี้ก็นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแจ็คนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นอ่าแจ็ค phone แล้วก็ เอ็ก ไอ แอล นะครับผมนี่สภาพสวยนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ตัวนี้นะครับแปดร้อย บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับแปดร้อย บาท พร้อมจะส่งนะครับ แล้วก็ ซี แอล อี นะครับ ซี แอล อี ก็จัดไปราคาเดียวกันเลยพี่น้องแปดร้อย บาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับ เป็น Equalizer สไลด์หนึ่งชั้นนะครับผมอ่ะแยกซ้ายขวานะครับ อิสระนะครับ ตัวละ แปดร้อย บาทนะครับ พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ แล้วก็ Power Amp นะครับ Kentech นะครับ สี่พัน เอ็กซ์ พี นะครับ สี่พัน เอ็กซ์ พี นะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ สิบแปด นิ้วข้างละ สองถึงสาม ดอกนะครับ แล้วก็ Watec นะครับ Watec สามพันหก วี แซด นะครับ Watec สามพันหก วี แซด นะครับผมตัวนี้ power นะครับ ทุกตัวนะครับ เดิมๆทั้งหมดเด้อพี่น้องนี่ครับผมสภาพสวยทุกตัวนะครับพี่น้องครับผม Kentech หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ Watec สามพันหก วี แซด นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับผมอ่า ซี เอช เอ็ม นะครับ เอส เค สามพันหก นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ Watec นะครับ Watec รุ่นสองฟิวนะครับ Watec สามพันหก อาร์ เอส นะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับผมราคานี้ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ แล้วก็ตู้ เจ บี แอล นะครับ ตอนนี้เหลืออยู่สองใบเด้อพี่น้อง ตู้พร้อมดอกนะครับ ใบละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมจะส่งนะครับ ตู้เปล่านะครับ ใบละ สองพันห้าร้อย นะครับ พร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับ แล้วก็ตู้ สิบสอง นิ้วนะครับ สิบสอง นิ้วนะครับ พร้อมดอกอบอ้อมนะครับ สิบสอง นิ้วพร้อมดอกอบอ้อมนะครับ ตัวนี้เป็นตู้ออเดอร์หกนะครับ เป็นไม้อัด อ่า เป็นไม้ particle นะครับ เป็นไม้ particle นะครับ ตู้ตลาดนะพี่น้อง ครับผมพ่นสีระเบิดมาอย่างหนาเลยพี่น้องตัวนี้ ครับผมมีแค่หนึ่งใบนะครับ มีแค่หนึ่งใบนะครับ ท่านไหนรับนะครับ ตัวนี้ ใบละ สองพัน บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ ใบละ สองพัน บาทนะครับ พร้อมจะส่ง อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังพี่น้องนี่ครับ ครับ ด้านหลังก็จะเป็นเพจนะครับ เป็นตู้ใหม่นะพี่น้อง ตู้ใหม่เอี่ยมเลยนะครับ ท่านไหนสนใจเด้อไว้ฟังในบ้านนะครับ ผม สิบสอง นิ้วหนึ่งใบนะครับ ใบละ สองพัน บาท พร้อมจะส่งนะครับ แล้วก็ตู้ เทอร์โบนะครับ ตู้เทอร์โบ สิบห้า นิ้วนะครับ ไม้อัดแท้ ยี่สิบ มิลนะครับ ตู้เทอร์โบ สิบห้า นิ้ว ไม้อัดแท้ ยี่สิบ มิลนะครับ ตัวนี้พร้อมดอกนะครับ ดอกเป็นดอกตัวนี้พี่น้องนี่ นี่ครับแม่เหล็กใหญ่ๆเลยนะครับ เป็นดอก K Power นะครับ สิบห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น แปดร้อย วัตต์นะครับ รุ่น เอ็น เค หนึ่งห้าแปดแปด นะครับแม่เหล็กใหญ่นะครับตัวนี้ครับผมแม่เหล็กใหญ่นะครับแม่เหล็กใหญ่มากนะพี่น้องท่านใดสนใจเด้อตัวนี้ตู้พร้อมดอกนะครับผมพร้อมจะส่งใบละ สองพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับท่านไหนรับเองนะครับใบละ สองพันห้าร้อย นะครับครับผมค่าส่งใบละสามร้อยนะครับสำหรับตู้เบสสิบห้านิ้วนะครับผมใบละ สองพันแปดร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งเด้อแล้วก็ ตู้สิบสองนิ้วนะครับสิบสองนิ้ว เจ บี แอล นะครับอ่าไม่ใช่ เจ บี แอล พี่น้องขออภัยอ่าสิบสองนิ้วช่างแม็กนะครับตัวนี้เป็นของอ่าช่างแม็กสุรินทร์นะครับพี่น้องเป็นอ่าของดีเมืองสุรินทร์เรานะครับพี่น้องตัวนี้นะครับผมตู้สิบสองนิ้วนะครับช่างแม็กนะครับแผ่นดินถล่มพี่น้องครับผมมีสองใบนะครับมีสองใบตัวนี้ดอกเป็นดอก เป็นดอกรถยนต์นะครับพี่น้องเดี๋ยวผมพาพี่น้องมาดูด้านหลังนะครับ นี่ครับดอกก็จะเป็นดอกตัวนี้นะครับ เป็นดอกตัวนี้ครับผม P R P M นะครับเป็นดอก อาร์ พี เอ็ม นะครับ นี่ครับสีสวยเลยนะครับดอกสภาพมาเอี่ยมนะครับนี่ครับพร้อมฟังนะครับตัวนี้ก็ใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งนะครับเป็นตู้ไม้อัดแท้นะครับผมตู้สิบสองนิ้วนะครับเป็นดินถล่มช่างแม็กนะครับผมติดโลโก้ เจ บี แอล นะครับตัวนี้ใบละ สองพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับท่านไหนมารับเองนะครับผมคู่ละ สี่พันห้าร้อย นะครับรับเองคู่ละ สี่พันห้าร้อย พร้อมส่งคู่ละ ห้าพัน บาทนะครับผมและก็ตู้ เสียงแหลมนะครับตู้เสียงแหลมนะครับพร้อมกล่องนะครับนี่ครับเสียงแหลมพร้อมกล่องนะครับพี่น้อง นี่ครับสีสวยนะครับเป็นไม้อัดแท้นะครับเป็นไม้อัดแท้นะครับผมมุมพลาสติกนะครับสีสวยเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังด้วยนะครับ ครับผมด้านหลังก็จะเป็น อ่าปุ่มกดนะครับปุ่มกดแบบนี้นะครับ นะครับสีสวยนะครับตัวนี้ก็ แหลมนะครับสองดอกนะครับต่อหนึ่งกล่องนะครับผมก็กล่องละนะครับกล่องละนะครับพร้อมใช้งานเด้อกล่องละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับราคาพร้อมส่งพี่น้องกล่องละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมส่งนะครับท่านไหนอ่าถ้ารับเองนะครับคู่นี้ สองพันห้าร้อย นะครับถ้าส่ง สามพัน นะครับท่านไหนสนใจเด้อนะครับกล่องเสียงแหลมนะครับเสียงแหลมสวยๆเดิมๆเลยนะครับตัวนี้ครับผมใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับผมแต่ก็ตู้สิบห้านิ้วนะครับสิบห้านิ้ว ดี เอ Acoustic นะครับ D Acoustic นะครับตัวนี้ขออภัย D Acoustic นะพี่น้องนี่ครับตู้สวยๆเลยนะครับครับผมสภาพมือหนึ่งนะครับตัวนี้ ครับผมแทบจะไม่ช้ำเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นนะครับ พี เอส นะครับ หนึ่งห้า อาร์ สอง นะครับ พี เอส หนึ่งห้า อาร์ สอง นะครับสภาพสวยๆนะครับนี่ครับท่านไหนสนใจเด้อสิบห้านิ้วนะครับ งานโรงงานสวยๆนะครับ network นะครับดอกโครงรอนะครับแหลมคอมนะครับตัวนี้ใบละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับราคานี้ส่งฟรีทั่วไทยนะครับตัวนี้ของใหม่นะครับของใหม่น่าจะอยู่ใบละ แปดพัน ถึง เก้าพัน บาทนะครับพี่น้องครับผมถ้าจำไม่ผิดนะครับตัวนี้ครับผมได้ราคานี้ไปคุ้มแน่นอนนะครับตัวนี้สภาพมือหนึ่งเลยนะครับแทบจะไม่ช้ำนะครับท่านใดสนใจเด้อใบละ สี่พันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมจะส่งทั่วไทยนะครับผมแล้วก็ดอกทาด้านะครับดอกทาด้าอ่าสิบแปดนิ้วนะครับ ที บี เอ็กซ์ สี่ร้อยนะครับดอกละ สองพันสองร้อย บาทนะครับผมมีทั้งหมดหกดอกนะครับพี่น้องอันนี้เอามาให้พี่น้องดูแค่สองดอกนะครับผมแล้วก็ตู้ เคนเทคนะครับตู้เคนเทคพร้อมดอกนะครับตู้เคนเทคพร้อมดอกนะครับตัวนี้เป็นดอก ทาด้านะครับทาด้า ที บี เอ็กซ์ สี่ร้อยนะครับตัวนี้ครับผมสภาพสวยๆนะครับตู้ขอบเหล็กนะครับตู้โรงงานที่สวยเลยนะครับตัวนี้น่าจะไซส์เดียวกันกับตู้วาเทคนะพี่น้องนะครับ ตัวนี้ก็ใบละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับผมราคารับเองเด้อพี่น้องใบละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้ค่าส่งน่าจะค่อนข้างแพงอยู่นะครับตัวนี้ น่าจะหนักไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลนะครับเพราะว่าตู้ค่อนข้างหนักนะครับตัวนี้ดามมาอย่างดีนะครับคล้ายๆกับวาเทคเลยนะครับท่านใดสนใจเด้อครับผมก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับพี่น้องวันนี้ถ้าคลิปนะครับติดขัดนะครับหรือว่าสะดุดหรือว่ากระตุกหรือว่า พูดขัดๆก็ต้องขออภัยนะเพราะว่า ไม่ค่อยสบายนะพี่น้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่า บางครั้งพูดไปด้วยกลืนน้ำลายไปด้วยนะครับก็ ทำให้เสียงเพี้ยนๆเสียงแปลกๆไปนะครับผมอาจจะไม่ราบรื่นเท่าไหร่สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขออภัยพี่น้องด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับและก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมครับผมท่านไหนต้องการซื้อสินค้านะครับผมรบกวนโทรและก็ทักไลน์เท่านั้นนะครับผมสินค้าชิ้นไหนที่ผมขายไปแล้วนะครับก็จะแจ้งไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ